สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NEXT GEN LAB ความรู้ที่แค่ดูก็เข้าใจ by กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ โดยกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะฮะ วันนี้อยู่กับผมโสสรรัตน์อัศวราชสกุลนะครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเขามีมากมายหลากหลายหน่วยงานยิบย่อยที่น่าสนใจมากๆ แต่ผมไปสะดุดแล้วก็สนใจอยู่หน่วยงานหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Rational Lab Use หรือว่า RLU เฮ้ย หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน ผมเองก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ดังนั้น RLU คืออะไร เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาคำตอบกันนะครับ และถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนขนาดนี้ ก็ต้องมีความจำเป็นจะต้องแต่งตัวจัดเต็มใส่สูทนะครับ เพราะว่าได้ทำการนัดคิวท่านผอ.ไว้นะครับ ที่ดูแลโครงการนี้โดยเฉพาะเลย ดังนั้นคำตอบของ RLU จะเป็นยังไง เอ้ย และโครงข่ายเครือข่ายอะไรต่างๆ ที่เขาทำมาในโครงการนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากน้อย และเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคหรือว่าคนป่วยอย่างเราขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเลยนะฮะ แต่แต่งตัวมาแล้วขออนุญาตแบบนี้เลย <laughs> นี่หมุนตัวหนึ่งรอบนะฮะ จะได้คุ้มกับการใส่สูทหน่อยนะครับพร้อมแล้วครับ ตามไปเลยครับ แต่ตอนนี้ครับขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าคนที่อยู่ข้างๆผมนะครับก็จะเป็นผู้ที่มาอธิบายเกี่ยวกับโครงการ RLU นะครับหรือว่า Rational Lab Use นั่นเองนะฮะว่าโครงการนี้เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรทั้งต่อตัวเรานะครับแล้วก็ต่อสังคมด้วยนะฮะอยู่กับเราแล้วนะครับท่านผอ.สุรศักดิ์หมื่นพลนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการครับสวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับ
ครับ โอ้โหท่านผอ.
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่ให้เวลาเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับขออนุญาตคำถามแรกเลย
ครับ ครับ ครับ
หน้าที่หลักของสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการคืออะไรครับท่านผอ.ครับ
ครับในส่วนของหน้าที่หลักของเรานะครับคือการให้การรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการ
ครับ
ตามมาตรฐานสากลเช่น ISO 15189 ISO IEC 17025 นะครับแล้วก็ตามมาตรฐานประเทศ
ครับ
เช่นแลบทางด้านเอ็กซเรย์ต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีนะครับการกำกับดูแลตามพรบเชื้อโรคและพิษจากสัตว์ครับถ้าเกิดว่าจะเก็บเชื้อโรคที่เป็นอันตรายกับมนุษย์ต้องมาขออนุญาตจากเราก่อน
อ๋อ ครับ อ๋อ
ว่ามีความปลอดภัยไหมณตอนนี้นะครับห้องปฏิบัติการที่ผ่านการรับรองกับทุกมาตรฐานของเราณตอนนี้เกือบ 5,000 แห่งครับ
โอ้โห
ทั่วประเทศต่างประเทศด้วย
<laughs> ก็ถือว่าเป็นด่านแรก
ครับ
ทั้งการเขาเรียกว่านำเข้าแล้วก็ส่งออกตรวจสอบความเขาเรียกมาตรฐาน
ครับ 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 ใช่
ความปลอดภัย
ใช่ครับ
ฉะนั้นขออนุญาตเข้ามาถึงโครงการ Rational Lab Use เลยครับท่านผอ.ครับจริงๆแล้วโครงการนี้ขออนุญาตเรียกว่า
ครับ ครับ
RLU มันคืออะไรครับ
ครับ ครับในส่วนของ RLU นี่ครับคือการสั่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุผลครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปบางกรณีถ้าเกิดว่าสั่งตรวจมากเกินไปก็ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์แต่ถ้าน้อยเกินไปนะครับไม่เพียงพอนะครับให้กับแพทย์ในการวินิจฉัย
อืม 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 อืมอืม อ๋อ อืม
รักษาโรคก็จะทำให้การรักษาของคนไข้นะครับไม่มีประสิทธิภาพ
อ๋อ อ๋อลดขั้นตอน ลดขั้นตอนไปได้เยอะเลยแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วย
ต้องเหมาะสมไม่มากไม่น้อยเกินไป
ก็คือเน้นเรื่องความปลอดภัยกับคนไข้เป็นหลักเลยนะครับทีนี้ครับจุดเริ่มต้น
ครับ ใช่ ครับ
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับทำไมเราถึงต้องมีโครงการ RLU นี้เกิดขึ้นครับ
อ๋อครับในส่วนของจุดเริ่มต้นนะครับก็คือจากข้อมูลนะครับทั้งในและต่างประเทศเนี่ย
ครับ
นะครับมีการสั่งตรวจนะครับของแพทย์เนี่ยสั่งตรวจทางแลบเนี่ยนะครับ
อืม
น้อยเกินไปเนี่ยอยู่ประมาณ 45% นะครับและมากเกินไปอยู่ที่ประมาณ
อืม
20%
ครับ
นะครับแล้วคราวนี้ลองมาโฟกัสนะครับในส่วนของประเทศไทยนะครับ
อืม
เฉพาะโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 900 กว่าแห่งเนี่ยนะครับ
ครับครับ
มีการสั่งตรวจแลบนะครับค่าใช้จ่ายทางแลบเนี่ยต่อปีประมาณ 15,000 ล้านบาท
โอ
เพราะฉะนั้น้ถ้าเกิดว่าเราดูจากสถิติเนี่ยที่มันสั่งตรวจมากเกินไปประมาณ 20% เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมาลดตรงนี้ได้เนี่ยจะลด
โอ้ โอ้
ค่าใช้จ่ายของประเทศตรงส่วนนี้ปีละไม่น้อยกว่า 3,000 ล้านบาท
3,000 ล้าน
ใช่ครับ
โอ้โหแปลว่าผมก็ค่อนข้างเข้าใจถูกเลยว่ามันลดค่าใช้จ่ายให้กับหน่วยงานได้จริงๆ
ครับครับแต่ว่าก็ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องลดค่าใช้จ่ายนะครับอยากให้โฟกัสที่ประโยชน์ของ
อืมอืม ครับ
คนไข้เป็นหลักเพราะบางทีการสั่งตรวจที่น้อยเกินไปเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ไม่เป็นประโยชน์เพราะวินิจฉัยรักษาโรคผิดพลาดได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ
นะครับไม่อยากให้ลดอย่างเดียวต้องเหมาะสมพอดี
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่เราจะได้รับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วล่ะแล้วโครงการที่เข้าร่วมเครือข่ายของเราตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 เราเริ่มโครงการมาเมื่อปี 65 ครับ kick off เมื่อปี
ครับ
65 นะครับเราร่วมกับราชวิไลนะครับสมาคมโรคที่เกี่ยวข้องสภาสมาคมเทคนิคการแพทย์แล้วก็มหาลัยนะครับผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืม ครับ
นะครับมาทำไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า RLU Guideline
ครับอ๋อ
ทางด้านวิชาการนะครับเสร็จแล้วก็เอาไป
ครับ
implement นะครับกับ
อืม
23 โรงพยาบาลนำร่องนะครับจากทั่วประเทศเลยนะครับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะครับครบ
อืม ครับ อืม
12 เขตสุขภาพณปี 65 เริ่ม 23 แห่งพอมาปี
อืม
66 นะครับขยายผลครับมีโรงพยาบาลสมัครเข้าร่วม
ครับ อืม
376 แห่ง
โอ้โฮ
นะครับสิ้นปี 66 แล้วจนถึงปัจจุบัน
โอ้โฮ ครับ
นะครับปี 67 ตอนนี้ 534 แห่งครับ
500กว่าก็คือขึ้นเป็นแบบหลายเท่าตัวเลยในทุกๆปี
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีเป้าหมายไหมครับว่าอยากจะได้สักกี่แห่ง
ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ
อืม ครับ อืม
ทั่วประเทศในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยพันกว่าแห่งก็อยากให้มาเข้าร่วมทุกแห่งเพราะมันเป็นประโยชน์กับประชาชนกับคนไข้แล้วก็ระบบสุขภาพของประเทศ
อ๋อ อืม นี่
ครับ
ทีเนี้ยผู้ที่เข้าไปหาโรงพยาบาลแล้วก็ใช้บริการโครงการนี้ก็คือ RLU เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไรครับเอาส่วนในส่วนของคนไข้ก่อน
ก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็คือเรื่องสุขภาพนะครับและก็ความปลอดภัยอันนี้เขาได้ประโยชน์แน่ๆ
อืม ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าตรวจน้อยเกินไป
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยโรคเบาหวานควรจะได้รับการตรวจฮีโมโกลบิน
ครับ
A1C
อืม
อย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งแต่บางคนไม่ได้รับการตรวจเลยอย่างเงี้ยก็ทำให้การวินิจฉัยการรักษาโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ เออ อืม
ไม่มีประสิทธิภาพอาจจะรักษาไม่ถูกแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการสั่งตรวจที่มากเกินไป
อืม อืม
อันนี้ก็สิ้นเปลืองนะครับก็คือคนไข้ก็ต้องจ่ายค่าตรวจแลบนะครับมากเกินไปนะครับอันนี้คือกับคนไข้นะครับเห็นได้ชัดเลย
อืม อ๋อ ครับ แล้วกับแพทย์ล่ะครับกับโรงพยาบาลล่ะครับเขาจะได้ประโยชน์อะไรกับโครงการนี้ครับ
ครับ ครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและก็โรงพยาบาลเองนะครับอันนี้เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือให้คนไข้มีสุขภาพดีนะครับให้หายกลับไปประกอบอาชีพได้
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในกรณีที่การสั่งตรวจที่มันมากเกินจำเป็นตรวจซ้ำโดยไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลสามารถลดตรงนี้ได้ก็จะลดค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลลงมาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ อืม ครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือเราสามารถลดความหนาแน่นในโรงพยาบาลได้ด้วย
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
<laughs> แทนที่จะมาอยู่โรงพยาบาลนะครับ5 วัน
ครับ อืม
7 วันเนื่องจากวินิจฉัยโรคไม่ได้สักทีแต่ถ้าวินิจฉัยโรคแม่นยำเอาวัน
อืมครับ ครับ
2 วันสามารถออกไปได้
อุ๊ยแบบนี้ดีต่อประชาชนมากๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วโรคนำร่อง
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
ที่เริ่มต้นในโครงการนี้โรคอะไรบ้างครับ
ครับ อ๋อครับครับที่นำร่องนะครับก็จะมีเบาหวาน
ครับ อืม
ความดันหัวใจไตตับ
อืม
check up โรคติดเชื้อแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น
ครับ
pre-op นะครับ
พี่อ๋อมนี่คืออะไรครับ
อ๋อการเตรียมผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดครับ
อ๋อ
บางทีก่อนที่จะผ่าตัดนี่เอ๊ะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างเช่น HIV นู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลาย
ครับ อืม อ๋อ
ก็ต้องมี list รายการที่เหมาะสมในการที่จะสั่งตรวจไม่มากไม่น้อยเกินไปเช่นกัน
โอ้ โอ้ดีจังเลยเพราะฉะนั้นเราก็ได้
ครับ ครับ
check up ตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าผ่าตัดด้วยนะครับจริงๆแล้วผมเข้าใจว่าเท่าที่คุยกันมาเนี่ยโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าร่วมเร็วมากในแต่ละปีแล้วก็มีจำนวนเยอะมาก
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ ครับ
แล้วโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลที่จะเข้าร่วมโครงการนี้
ครับ ครับ
เราต้องไปตรวจวัดอะไรไหมครับมาตรฐานของเขาต้องทำยังไงไหมครับถึงจะมีโอกาสได้เข้าร่วมกับเรา
อ๋อในส่วนของการเข้าร่วมเนี่ยก็คือไม่ได้มีเกณฑ์อะไรเลยครับ
อืม อืม อืม
ขอความสมัครใจเท่านั้นเองซึ่งส่วนใหญ่500กว่าแห่งที่เข้ามาเนี่ยคือเขาเห็นความสำคัญว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนไข้
อ๋อ ครับ อืม
นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยเพราะว่าไอ้โครงการเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของสหวิชาชีพต้องร่วมมือกันตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์ที่สั่งตรวจ
ครับ
ห้องปฏิบัติการที่ทำการตรวจแลบนะครับหรือแม้แต่
อืม อืมอืม
IT man ที่ต้องมาทำระบบ IT เพื่อให้รองรับ RLU พยาบาลคือทุกคนในโรงพยาบาลครับร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อ อ๋อแล้วศักยภาพของโรงพยาบาลนั้นต้องมีมากน้อยแค่ไหนบ้างครับท่าน
ครับ ครับ อ๋อไม่จำเป็นเลยครับตั้งแต่โรงพยาบาลขนาดเล็กจนถึงโรงพยาบาลมหาลัยตอนนี้500กว่าแห่งนี้ตั้งแต่โรงพยาบาล
อ๋อ ครับ โอ้
ชุมชนขนาด10เตียง
อ๋
ไปจนถึงศิริราชที่มีพันกว่าเตียง
อา โอ้
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยครับไซส์ของโรงพยาบาล
โอ้
นะฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โฮเปิดกว้าง open มากแล้วก็เป็นประโยชน์ผมถามเพิ่มนิดหนึ่งอย่างงี้ประชาชนที่อยู่ตามชุมชนเล็กๆ
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้อง ครับ ครับ
จะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับ
จะมีบางกรณีครับถ้าเกิดว่าอยู่ในโรงพยาบาลขนาดเล็กรักษาแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปรักษาต่อในโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่ขึ้นมีการส่งต่อผู้ป่วย
อืม ครับอืม อาถูกส่งต่ออา
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลตรงนี้แหละมันจะต้องเชื่อมกัน
ครับ ก็ผมมั่นใจเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลที่อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงสาธารณสุขก็สนใจมากๆแต่ที่ผมสนใจมากกว่านั้นครับเรามีโอกาสที่
ครับ ครับ ครับ
เอกชน
อ๋อ
โรงพยาบาลเอกชนจะเข้าร่วมกับเราไหมครับ
ครับโอ้โหยินดีมากเลยณตอนนี้500กว่าแห่งก็มีโรงพยาบาลเอกชนที่สมัครเข้าร่วมแล้วด้วยเช่นกันตอนนี้มีอยู่ประมาณ3แห่งครับ
อืม ว้าว ก็ถือว่าเยอะแล้วก็
<laughs>
เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานของโครงการนี้นะฮะ
ครับ ครับครับ
Rational Lab Use เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ครับ ก็จะมีแนวทางตามบันได4ขั้น
อา
นะครับเริ่มจากบันไดขั้นที่1ครับ
อืม
เป็นการแต่งตั้งกรรมการ
อา
RLU ของโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อดูแลควบคุมก่อน
ใช่ซึ่งต้องประกอบไปด้วยสหวิชาชีพในโรงพยาบาลตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีแพทย์ที่สั่งตรวจ
อืม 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 อืม
นะครับมีนักเทคนิคการแพทย์นะครับที่ทำการตรวจวิเคราะห์นะครับมีพยาบาลนะครับแล้วก็มีในส่วนของ
อืม อืม ครับ
IT Man นะครับที่สำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่นสร้างระบบ
อืม
Pop Up ในระบบ IT คือสหวิชาชีพต้องมารวมตัวกันเป็นกรรมการของ
ครับ อืม
RLU ครับ
อืมครับ
แล้วก็บันไดขั้นที่2ครับบันไดขั้นที่2นี่คือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล
อา
นะครับก็ต้องมาวิเคราะห์ว่ามันมีโรคไหน test ไหนในโรงพยาบาลของเราเองนะครับที่สั่งตรวจมากเกินจำเป็นหรือสั่งตรวจน้อยเกินไป
อืม อืม อา
นะครับปัญหาของแต่ละโรงพยาบาลไม่เหมือนกันต้องวิเคราะห์ปัญหาของตัวเองเสร็จแล้วบันไดขั้นที่3นะครับเมื่อเห็นปัญหาแล้วก็ต้องกำหนดมาตรการในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นบางโรงพยาบาลที่ไม่ได้รับการตรวจเลยนะครับเขาวิเคราะห์หาสาเหตุแล้วเนี่ยปรากฏว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้ตรวจนะครับ2ปี 3ปีแล้วปรากฏว่าสาเหตุคือคนไข้ติดเตียงอยู่ที่บ้านไม่สามารถที่จะมาตรวจที่โรงพยาบาลได้
อา อืม ครับ อืม อืม อ้อ มาโรงพยาบาลไม่ได
เพราะฉะนั้นมาตรการของเขาคือต้องออกหน่วยเพื่อไปเจาะเลือดเพื่อมาตรวจอย่างเงี้ยนะครับและบันไดขั้นที่ 4คือการวัดผลต้องเป็นการกำหนดตัวชี้วัดนะครับเป้าหมายคืออย่างไรโอเคก็จะเป็นบันได4ขั้นซึ่งไม่ใช่บันไดที่ขึ้นไปเลยนะครับจะเป็นบันไดบน
้ ไปเลยเออ ครับ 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 อืม ครับ อ๋อ
มันจะเซตเป็นระบบ Plan Do Check Act
ครับ อืม
นะครับเราอาจจะเริ่มต้นนะครับในปีแรกอาจจะเริ่มต้นเพียง 1-2 โรคหรือ 1-2 test แต่พอเรามีระบบที่มัน
ครับ อืม
run แล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม โรคอื่นๆ
เออ
test อื่นๆที่เป็นปัญหาของ
อ๋อ อ๋อ
RLU เข้ามาได้เรื่อยๆตรงนี้มันจะทำให้ระบบยั่งยืนครับ
อ๋อ
นับได้ว่าการดำเนินงานเรื่อง RLU มีผลลัพธ์ที่ดีมากพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเรามองในเรื่องของ Over Utilization เนี่ยเราจะพบว่าโรงพยาบาลต่างๆ สามารถลดส่วนนี้ลงได้ ลดลงไปถึง 300 กว่าล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า RLU นั้นได้เข้าไปสู่ระบบสุขภาพ แล้วก็ให้เกิดผลดีกับระบบสุขภาพได้มากพอสมควรครับ ก็จะทำให้โรงพยาบาลสามารถมีเงินเหลือ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นในการดูแลสุขภาพในด้านอื่นต่อไปนะครับ เราก็หวังว่า RLU จะได้เข้าไปสู่ระบบโรงพยาบาลของรัฐ ไม่ว่าจะสังกัดกระทรวงใดก็ตาม แล้วถ้าเป็นไปได้อีก 2 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือโรงพยาบาลเอกชน และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ถ้าสามารถเข้าร่วมกับโครงการ RLU ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิด ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้เห็นน้ำเห็นเนื้อในการพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ การทำ RLU นั้นเราจะยึดถึงคุณภาพในการดูแลประชาชนเป็นหลัก เรื่องของการที่เราจะสามารถลดค่าใช้จ่ายสร้างประสิทธิภาพได้ มันเป็นสิ่งที่ตามมาภายหลัง แล้วประสิทธิภาพบวกกับคุณภาพที่ได้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนกับระบบสุขภาพต่อไปครับ
โอ้โห ตอนนี้หลาย ๆ คนโดยเฉพาะประชาชนคนไทยอย่างเราตาดำๆฟังแล้วรู้สึกว่ามีความหวังกับการรักษาสุขภาพมาก ๆ เลย ฉะนั้นฮะอยากให้ท่านผอนะครับฝากอะไรถึงหลาย ๆ คนที่กำลังดูอยู่แล้วก็สนใจโครงการนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลไหนที่นำระบบ RLU ไปประยุกต์ใช้นะครับทางคนไข้ก็สามารถมั่นใจได้ว่าการสั่งตรวจแลบของโรงพยาบาลนั้นนะครับเหมาะสมกับคนไข้กับท่านมากที่สุด
ครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลเองนะครับถ้านำระบบนี้ไปใช้นะครับก็จะมีประโยชน์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการรักษาคนไข้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
หรือในกรณีที่โรงพยาบาลที่เคยผ่านมาอาจจะสั่งตรวจเกินความจำเป็นเช่นสั่งตรวจซ้ำโดยไม่ได้ทราบมาก่อนอย่างเงี้ยถ้ามีระบบอันนี้มาจับนะครับก็จะลดการสั่งตรวจตรงนั้นลงไปนะครับก็จะได้เซฟค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งครับ
ครับ นะฮะฟังแบบนี้เราก็อุ่นใจทั้งประชาชนนะฮะแล้วก็รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลด้วยนะครับจะได้ทำงานได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่ได้ความรู้นะครับดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ
ใช่ครับ
RLU วันนี้นะครับผมขอบคุณท่านผอ.สุรศักดิ์หมื่นพลมากๆครับขอบพระคุณครับเอาวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับกับรายการ Next Gen Lab ความรู้ที่แค่ดูก็เข้าใจ by กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ภายใต้การดูแลกำกับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ผมโสสรัตน์อัศวราชกุลต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่คราวหน้าจะพาไปหาความรู้เพิ่มเติมจากที่ไหนกันบ้างแล้วน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนรอติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้โสและท่านผอ.สุรศักดิ์ลาไปก่อนครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ